สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel ค่ะ ไม่ต้องกล่าวถึงเลยตัวอะไรว่าอยู่ในกระถางต้นไม้มันคงเย็นเนาะ เย็นจ้าดเลยดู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 เย็นจ้าดนอนอีท่าไหนก็ไม่สบายดูมันทำ ดูมันทำเมื่อกี้มีคนจะไปแย่งมันด้วย ร้อนอย่างนี้แปลว่าร้อนจัดเนาะ เอาต้นไม้ที่เคยเล่าเอามาให้ เนี่ยต้นต้อยติ่ง เนี่ยคนเข้าไปติชมมันใหญ่เลยคิดจะแย่งนอน มันเย็นไงนี่ดูพื้นกระถางเป็นดินอย่างเงี้ยไอ้ดินชุ่มน้ำเนาะ ดินชุ่มน้ำแต่เขาละนานมา มันหลับแล้วด้วย ไม่ให้ใครแย่งเลยที่จริงเขาน่าจะนอนกระถางใหญ่เนาะมันพอดีนะ เขากลัวหัวตกมั้งแล้วหัวชื้นกลัวนี่ไอ้ตัวนี้เลียนแบบนะ แต่ตัวมันใหญ่ไม่รู้จะเข้าได้ไปดูสิดูมันดิ นะ ออกไปกินหญ้าเฉยๆงอนไปกินหญ้าเฉยๆดู ปลาคาร์ฟนะปลาคาร์ฟไง ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ บอกว่าเดี๋ยวไปทำธุระก่อนแล้วกลับมา นี่ปลาคาร์ฟนี่ปลาโอ เนี่ยหน้าตาเหมือนปลาโอเลย พี่น้องเขา ดูไอ้ตัวนั้นน่าอิจฉานะ หลับพิงเลยหลับพิงเลย คือเอาต้นไม้มาไว้บนบ้านเนี่ยเห็นปะ ไม่ยอมขึ้นเลย โดนแมว รังควาน นะแมวกินหญ้าไงที่เอาหญ้ามามีหลายต้นแต่หญ้าไม่ยอมขึ้นเลย เนื่องจาก ท่านทั้งหลาย เนี่ยดูสภาพ วันนี้พอดีกลับมาบ้านตอนเที่ยงเจอพอดีเลย ตะกี้เขาวิ่งไปกินปลาแล้วนะแล้วก็รีบอิ่มก่อนตัวเดิมตัวตะกี้ บังเอิญตะกี้ก่อนกินปลายังไม่ได้ถ่ายไง คิดว่าเอามือถือเครื่องมา ตอนนี้ถ่ายแล้ว มาไม่ทันแล้วสิเดี๋ยวทำให้ใหม่ทำอีก4กระถาง ได้ครบตัว แต่บางตัวก็อาจจะไม่นอนมั้ง เนาะ จะเอาไว้ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวต้อง รีบไปทำธุระก่อน สวัสดีค่ะแม่นิ่ม เอาให้ดูกันว่า แมวเขาร้อนมากเขาทำยังไง นะหลับละหลับละ หลับ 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 ดูไอ้เจ้าตัวนี้ชื่อปะโอ อ่ะ ผ่านไปเย็นรู้ละไม่ออกแล้วเขาเนี่ย นั่งเล่นในนั้นเลย จ้า แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะให้เห็นตัวนี้อีกตัว อ่ะปีนขึ้นมาอีกตัว อันนี้ได้สองตัว ต้นไม้ เงือบเลย ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ดูเห็นเพื่อนเห็นเพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนสวัสดีค่ะ ดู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  เห็นเพื่อน เห็นเพื่อน โอ้โอ้โอ้ดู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 เขาทำดูเขาทำ ดูเขาทำ จะไปอีกอันหนึ่งดูกะแล้วเชียว โกงโกง สวัสดีค่ะ